สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battles นะครับ กลางวันสงกรานต์นี้เลย ส่วนตัวผมก็นอนอยู่บ้านเฉยๆฮะ ไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนนะ เพราะโอ้โหร้อนเหลือเกิน แต่ก็มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกด้วยนะ โอเค วันนี้ก็เอาไงดี เอายังไงดีนะ แล้วมีสี่ตัวให้เล่นเช่นเคยครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเล่นตัวแบบชิวๆนิดนึง เดี๋ยวนะคลิปที่แล้วเราลงตัวไหนไปฮะเออผมก็ลืมไปแล้ว Berserker หรือเปล่า หรือ หรือ Ripper เอา Ripper แล้วกันวันนี้เราเล่น Ripper กันแบบเบาๆสบายๆแล้วกันนะฮะ น้อง Ripper สายไพ่นี่ผมยังไม่ได้ไปศึกษาดูเลย <laughs> สายไพ่เหมือนจะเล่นยากนะฮะ ก็อ่า wave แรกเราก็ได้เท่านี้ละมั้ง ได้แค่นี้แหละฮะไปอาวุธทุกชิ้นที่อยู่ในช่องของกระเป๋าน้องเขานี่จะติดพิษหมดเลยนะฮะ ส่วนสายไพ่เนี่ยผมยังไม่ได้ลองไปฝึกนะ นี่สองขึ้นสองขึ้นสามอะสามปุ๊บสามสีเขียวเด้งขึ้นไปแล้วฮะ ยังแพ้ แพ้แพ้เพราะว่าของเรามีน้อยเนาะ ของมีน้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน ไอเทมของของเขาเนี่ยจะมี เอ้ยเนี่ยกระทะเนี่ยน่าสนใจ คือเขาเป็นสาย สายพิษอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติเรามองข้ามไป นั่นก็คืออาวุธทุกอย่างที่อยู่ในช่องเขาติดพิษหมดเลยเนี่ย เราสามารถที่จะเล่นมีดดูดเลือดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบมีดติดพิษอะแค่ถ้าสมมุติเราเล่นติดพิษ โอกาสที่จะติดพิษมันก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะ แต่นี่เขาบอกว่าจะติดพิษสองหน่วยทุกๆครั้งที่มีการโจมตี โจมตี โจมตีขอโทษโจมตีเลยนะฮะ ก็แต่ส่วนพวกอาวุธอย่างอื่นเนี่ย มันจะต้องแบบว่าใช้ stamina ในการเล่นนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้เหมือนกัน ใช้ หนึ่งจุดสี่ นะครับ พวก Dark Saber นะ แล้วก็พวก Manateer ใช่ไหม มันอ่านว่าอย่างนี้ปะ Manateer Manalit Manateer เออโอเค เขาใช้ stamina หมดเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นมีดกริดตัวเนี้ยเป็น dagger ตัวนี้ จะไม่ค่อยได้ใช้นะ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่ได้เลือก ยังไม่ค่อยได้เลือกเนาะ เอากระทะมาเล่นก่อนแล้วกันฮะ เอากระทะมาเล่นก่อน แล้วก็เอาอันนี้มาก่อนหนึ่ง ดึงเล่นหนึ่งที ล็อกอันนี้ไว้ มีดออกมาฮะ มีดออกมาก็ล็อกไว้ครับ ล็อกไว้แล้วก็มีกระเทียมราคาหนึ่งบาทฮะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ดาบขายทิ้งเลยก็ได้ฮะ แล้วก็ล็อก ล็อก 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 โอเค ไป กันต่อฮะ ติ้งนิง โอเค เขามีสายลงฮะ Rainbow Bridge นะ Brash ผม แต่ต้องหาเวลาไปไปเรียนภาษาป่ะ หรือว่าผมแก่เกินเรียนไปแล้วก็ไม่รู้เนาะ พิษเราแรง เอ้ย พิษเขาแรงกว่าฮะ แต่เราโจมตีได้ดีกว่านะ อืม โอเค เอากระเป๋ามาครับ อุ้ย ติดมือ เอากระเป๋ามา เอามีดมาครับ มีด <laughs> มีดดึงมาก่อน ค้อน ไม่เล่นเนาะ เล่น เล่นไหม คือมัน ผม ผมว่าผมเล่นค้อนสตันบ่อย บ่อยเกินไปละ เอาเรนโบว์มาฮะ แล้วก็เดี๋ยวขอจัดแป๊บนึงนะ กระเทียมไว้นี่อันนี้ไว้ข้างนอกก่อนนะฮะแล้วก็ไปกันเลยครับ มีดจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดพิษนะฮะ ใช่ไหมใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ แทงแทง แทงเข้าไป โอเค buff ขึ้นฮะ ขึ้นติดสี่ติดห้า ติดห้าติดหกติดแปดครับ โอเคเว้ยสู้ได้ เจ้าตัวเห็ดเนี่ยมันจะมีโอกาสทุกๆห้าวิจะติดพิษหนึ่งเลยนะ คือเขาไม่จำเป็นต้องแบบว่า มีโอกาสยี่สิบห้าเอ้ยเดี๋ยวนะบัฟมันทับซ้อนกันหรือเปล่า คือบรรทัดบรรทัดแรกเลยอ่ะคือติดพิษแน่นอนนะครับห้าวิเนี่ย หนึ่งพิษหนึ่งนะแต่ถ้าสมมุติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะทับซ้อนกันนะ อ่าฮะ แล้วมีกูเบิร์กฮะเราเล่นดีไหมกูเบิร์กพิษ เขาบอกว่าทุกๆห้าวินาทีเนี่ยเขาจะเคลียร์เคลียร์พิษให้เราคือรักษาพิษให้เราด้วยนะครับสองหน่วยแล้วก็ทำให้ติดพิษสี่หน่วยนะฮะ ใช่ไหม เดลดึง damage เปิดโอเค ดึงออกมาฮะแล้วก็ reroll หนึ่งทีมีอ๋อช่องว่าง ปุ๊บตอนนี้มีสอง มีสองบาทฮะมีสองบาทซื้อ ซื้อมาทำไม เอ่อรอนี้ไว้แล้วก็ไปกันต่อฮะ ติ้งนิ่ง จะ berserker ที่ <laughs> รวยช่องฮะเขารวยช่อง ลงกระทะไปเออกระทะกระทะเรามาอยู่ในช่องช่องพิษแล้วนะฮะ พัวพัวพัวโอเคมีเรามีโล่จากกระเทียมนะฮะ เขาติด Battle Rage แล้วนะครับห้าวิสามสี่ ห้า หมดแล้วนะครับ Battle Rage แล้วก็ fatigue อืม สบายสบายฮะสบายสบายเล่นได้เล่นได้ ปุ๊บวางไว้วางไว้ กระเทียม กระเทียมสร้างโล่นะครับเขาไม่จำเป็นต้องติดพิษนะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องปิดไอติดพิษนะมีตังเหลืออยู่หกบาทก็ reroll หนึ่งทีมีช่อง ให้อีกหนึ่งช่องแล้วก็เอากระนี้มา เอ้ยได้แล้วได้แล้วเดี๋ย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 ว อืมกระเป๋าโอเคนี่ตรงนี้ เอาวางอย่างนี้ก็แล้วก็นะอย่างนี้ก็ขยับนิดนึงนะโอ้ยเออเดี๋ยวนะผมวางท่าไหนบ้างวางท่านี้เดี๋ยวนะ ครับวางนี้แล้วก็วางแบบนี้วางนี้วางนี้แล้วก็โอเค โอเคเสร็จเรียบร้อยครับไปต่อกันเลย ให้กระทะได้ได้กินช่องนี้นะเขาจะได้แบบ เอ่อ trigger เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วจะได้ไม่ไปบดบังช่องของมีดเรานะ เสียเปรียบเฮ้ยเสียเปรียบเฮ้ยเขามีหอกเจาะเกาะแต่แต่ stamina เขาหมดฮะโอ้โห นี่นะครับ stamina เขาหมดซะก่อนนะเพราะว่าหอกตัวนี้เขาใช้หนึ่ง stamina เลยนะต่อครั้งแล้วเขาโจมตี หนึ่งจุดแปด เอ้ย หนึ่งจุดหนึ่งห้า นั่นก็คือ เกือบๆที่จะแบบใช้หนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งวินาทีเลยนะครับแล้วก็มีดตัวเนี้ยเขาก็ใช้อีกหนึ่ง stamina เหมือนกันเพราะฉะนั้น มันกลายเป็นว่าตัวเนี้ยเขาโจมตี หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ ก็ใช้ ศูนย์จุดเจ็ด ต่อวินาทีอันนี้เขาใช้ ศูนย์จุดเก้า ต่อวินาทีก็รวมกันเป็น หนึ่งจุดหก ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็สองชิ้นเนี่ยเขาโจมตีได้แค่ประมาณสี่ครั้งเองนะ ก็หมดแล้วนะฮะ ไม่ถึงห้านะ ไม่ถึงห้า โอเค ไปกันต่อฮะ ตึงนึง รวมแล้วกูเบิร์ด กูเบิร์ดปุ๊บ ในไม่ ไอส stat ที่แบบน่าเบื่อมากๆเลยก็คือติดพิษนี่แหละ ติดพิษน่าเบื่อมากนะฮะ เอ้ย นี่มาแล้วฮะ มาแล้วมาแล้ว ปุ๊บ เดี๋ยวผมขอจัดช่องใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค ผมคิดว่าสู้ได้นะ ยังไม่ซื้อ ยังไม่ซื้อของใหม่นะครับ ขอรวมตังค์อีกนิดนึง ปุ๊บ เราตีก่อนนะ เราตีก่อน กระทะเราบินไวกว่าฮะ แทงเข้าไป ติดพิษเจ็ดแล้ว เจ็ด สิบสอง ทำไมมันขึ้นสิบสองเลย สิบเจ็ด โอ้โห ขึ้นทีละห้าเลยเหรอ โอ้โห ขึ้นทีละห้าเลยครับ นี่สี่กระทะอีก กระทะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าสมมุติกระทะตี แล้ว แล้วก็กูเบิกด้วย กูเบิกก็สี่แล้วนะฮะ นี่หนึ่งเป็นห้า ตัวนี้อีกหนึ่งนะ อือฮึ เอานี้มาวางนี่ไป เอ่อ ผมอยากได้มีดดูดเลือดนะครับ ส่วนถุงมือเนี่ย เอาไว้รวมทีหลังก็ได้นะ เชิบเชิบเชิบ มี มีอันนี้ stamina เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็เอานี้มาก่อน แล้วก็ เอ่อ Battle Rate สอง อันนี้ไม่ต้องก็ได้ อันนี้ เอามาก่อนนะ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ มารวมกัน แล้วก็ อืม ยัง ยังวางของได้ไม่เยอะนะครับ ไปกันก่อนเลยฮะ ผมอยากได้มีดเพิ่มอีกสักสองสามอันเลยนะ เล่นสายกระทะ เดี๋ยวนะ ผมจะเล่นสายกระทะรวมกับอะไรนะ เออ กระทะเคิร์ดใช่ไหม เล่นสายกระทะเคิร์ดนะฮะ ชึบ ชึบ ติดพิษเก้า เรารักษาพิษไปด้วยฮะ เมื่อกี้โดนพิษจากอะไร สะท้อนเหรอ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ขึ้น สิบห้า นี่ไง เรียบร้อย สิบหก โอ้โห ชิวๆฮะ แต่นี้มี มีมีดนี้ มีดนี้ มีดนี้น่าสนใจนะ มีดนี้น่าสนใจ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกมาก่อน แล้วก็ ขยับทุกอย่างออกไป แล้วก็วางตรงนี้ วางนี้ ส่วนอันนี้ผมหันใหม่ฮะ หันใหม่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เอามีดมาวางไว้ ท่านี้ก็ได้ครับ เอ๊ะ ดีไหม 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 แล้วก็มีอันนี้มาอีก แล้วก็ขออันนี้มาอีกอันนึง เหลือตังค์อยู่สามบาท ดึงเล่นหนึ่งที แล้วก็ มียาพิษฮะ มียาพิษ มี นก แต่ตัวนกเนี่ยเราไม่ได้เล่นสาย Lucky Cover นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอา ส่วนนี้ผมดึงมาเล่นๆแล้วกัน บอกบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ remove buff ของศัตรูได้นะ ก็ถือมาใส่หน่อยก็ดีโล่เอาไว้วางไว้อย่างนี้แหละ <laughs> ไปกันต่อฮะ อยากได้กระเป๋าเพิ่มนะครับ อุ้ยเขาเขามีตั้งตั้งเยอะนะ ดูดิ แสดงว่าเขาจะ trigger โล่ไวขึ้นนะครับ แล้วโล่เขาเนี่ยสามารถที่จะลบ debuff พิษออกไปด้วยนะ ดูดิ พิษผมหาย หก สี่ หายไปทีละสอง ขึ้นแปด ขึ้นเก้า ลบอีกขึ้นอ่ะ เฮ้ย สายนี้แจ่มมากเลยนะ แล้วเราก็ลบ debuff เขาเหมือนกันนะ เออ ลบ buff เขา โอเค ปึ๊บ อือหือกระทะ เออ กระทะได้ ได้กระทะทรงใหม่ <laughs> ได้กระทะทรงใหม่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมจะจอดอันนี้ท่าไหนเนี่ย ต้องขึ้นไว้ข้างบนปะ ขึ้นไว้ข้างบนแล้วก็ กระทะลงมาไว้ข้างล่างแทนเหรอ อืม เดี๋ยวนะ ผมต้องสลับที่วาง กระเป๋าไว้ข้างบน อันนี้ไว้ข้างล่าง กระ กระทะเนี่ยเป็นสาย เป็นสายอาหารนะครับ เป็นสายอาหาร ซึ่งตัวเขาเนี่ย เดี๋ยวนะ ตัวเขาก็สร้างไอ้นี่อยู่แล้วนะ สร้างยาพิษอยู่แล้วนะครับ สร้างยาพิษอยู่แล้ว อือฮะ ดึงนี้มา แล้วก็ตึ๊ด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  นี่ได้สองดาวแล้วครับ ได้สองดาวอันนี้มาปุ๊บสลับนี่หนึ่งอัน แล้วก็ได้สามดาวแล้วฮะ ได้สามดาวอันนี้มาปุ๊บวางไว้นี่ แล้วก็ดึงถุงนี้มาหนึ่งอัน แล้วก็ถุงยาพิษถือมา ถือ ถือ ซื้อมา <laughs> ถืออะไรล่ะ ซื้อมา แล้วก็เอาวางไว้นี่หนึ่ง เรนโบว์วางไว้ตรงนี้หนึ่ง ตอนนี้ขาดดาวอยู่อีกสองดวงนะฮะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะ วางไว้นี่ ปุ๊บปุ๊บ ตังเหลืออยู่ห้า ดึงเล่นหนึ่งที แล้วก็มีแครอทมาฝาก อย่าให้เธอได้กิน เอา อุ้ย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  เอารั่วเลย เอาวางไว้นี่ปุ๊บ ได้สี่ดาวแล้วฮะ แล้วก็ใส่ลุง ใส่ลุงเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ดึงนี้ออกมา แล้วก็ไปกันต่อเลยฮะ เนี่ย สายอาหารผัดครับ เราจะผัดกระเทียมกินกันแล้ว ตัวนี้เขาใช้อะไรนะ เออ ตะเกียง ตะเกียงเนี่ย เพื่อเขาซุป เอ้ย เฮ้ย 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 แพ้ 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 โอ้โห มีฮิว มีเกิดใหม่ เอา เรามาดูกัน อุ้ย มือก็เร็วเหลือเกิน หน้าตีมือจริงๆ คือเมื่อกี้นี้เขามีสองชีวิตด้วยนะฮะ สองชีวิตเนี่ย ได้มาจาก อุ้ย อันนี้ล็อกไว้ฮะ ล็อกไว้ปุ๊บ ตังเลยอยู่แปด สองชีวิตได้มาจากไอ้ฟินิกซ์นะฮะ ฟินิกซ์หนึ่งอัน แล้วก็ อืม เดี๋ยวผมจัดใหม่ดีกว่า เขาได้สองชีวิตมาจากฟินิกซ์ แล้วก็ไอ้เลือดที่เลือดเขาลดครึ่งนึงเนี่ย มันมาจากตะเกียงนะฮะ จากตะเกียงนะ ปึ๊บ แล้วก็ดึงนี่มา แล้วก็นี่เข้าไปปั๊บ อืม แล้วก็แล้วก็ทับวางนี้ แล้วก็วางนี้ไปอยู่ข้างล่าง อืม วางตรงนี้ วางนี้ ดาวสั้นไป ดาวสั้นไป ถ้าผมเอาวางไว้ตรงนี้แทนล่ะ แล้วนี่วางไว้นี่ เอาดาววาง เอ้ย ได้อยู่ ปุ๊บ ได้ไหม อืม ก็ช่องว่างหนึ่งดวงครับ แล้วไปต่อเลย ติ้งนิ่ง โอเค สายกูเบิร์ก กูเบิร์กเนี่ยเขาจะสร้าง สร้างโล่ สร้างเกราะมาเยอะมากนะฮะ ดูซิเนี่ย เล่นสายมังกรไฟด้วย แต่เราติดพิษแรงมากครับ ยี่สิบแปด โอ้ย นี่ ติดพิษแรงมากครับเราอะ แล้วก็มีการขโมยบัฟ แล้วก็มีโล่หนาม อ๋อ โล่หนามของตัวนี้ แล้วก็มีการดูดเลือดด้วย แล้วก็มีการฮิลด้วยนะฮะ ดูดเลือดเนี่ย ทุกๆการตีเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะดูดเลือดสามขึ้นมานะครับ แล้วมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ นั่นคือเราจะเด้งเลือดสามตลอด ใช่ไหม ผมเข้าใจถูกใช่ปะ อือฮึ อันนี้เขามี มีการขว้างก้อนหินเบิ้ลด้วยนะ <laughs> ไม่รู้โกรธแค้นเคืองโกรธโทษฉันใด โอเค อันนี้มาปุ๊บ นี่ปุ๊บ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  อืม อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ แล้วก็อันนี้วางไว้นี่ฮะ แล้วก็มี อยากได้ช่องฮะ อยากได้ช่อง มี เอ้ย เคิร์ดอยู่นี่ฮะ แล้วก็ ทำไมมันดึงของอย่างเดียว แล้วตังค์มันหมดเลยนะเนี่ยฮะ เอ้ย ล็อกนี้ไว้ครับ แล้วก็ไปต่อ ลืมล็อก เจอเคิร์ดแล้วลืมล็อก โอเค เจอ Berserker ฮะ มีกันพิษด้วยนะ ใช่ไหม นี่ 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 กันพิษผม ผมไปผิดทาง แต่กันพิษไม่ช่วยอะไรครับ พิษเราแรงเหลือเกินนะ โอเค เฮ้ย เรียบร้อย ตานี้ถือว่าแบบ ไปได้ด้วยดีฮะ นี่ใส่นี้เข้าไป ปึ๊บ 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 เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ่าฮะ แล้วก็ดึงอันนี้ออกมาฮะ ดึงอันนี้ออกมาปุ๊บ เอาอันนี้ไปวางไว้แทน แล้วก็ อันนี้วางไว้นี่ฮะ แล้วก็ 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 ปึ๊บ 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 ตังค์เหลืออยู่สี่บาท ดึงหนึ่งทีได้ช่องฟรีหนึ่งอัน แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ฮะ วางไว้ตรงนี้แล้ว ยังไงต่อ ยังไงสิ วางไว้ตรงนี้แล้วยังไงสิ ถ้าสมมติผมเอาของวางไว้นี่ แล้วยาพิษวางไว้ตรงนี้ มันก็จะเหลือช่องว่างตรงนี้หนึ่งช่องฮะ เออ อืม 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 อ่า เหลือหนึ่งช่องแล้วไง เหลือหนึ่งช่องแล้วอย่างไร ถ้าผมสลับตรงนี้หนึ่ง ปั๊บกระเทียมไปวางนี่หนึ่ง แล้วผมดึงอันนี้ออกมาเลย ปั๊บ แล้วนี้วางไว้ตรงนี้ใช่ไหม ดาวอยู่ตรงไหน ดาวอยู่ตรงนี้ เอานี้วางไว้นี่ฮะ แล้วก็ เอ่อ วางไว้ตรงนี้ เอ้ย ได้เฉย โอเค ไปกัน เอ้ย เดี๋ยว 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 เหลือไม่เห็น ไปกันต่อฮะ ถุงมือนี่ซื้อไว้นะครับ ต้องซื้อไว้นะ เพราะมันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการ trigger เร็วมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวอีกรอบต่อไปนี่ผมจะจัดของใหม่แล้วนะ เดี๋ยวสลับกันนิดนึงเพื่อให้ถุงมือเราสามารถวางได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ โอเค ไหนดูซิ เกิดอะไรขึ้นบ้าง เราชนะนะ เลือดเรามีน้อยกว่าเขาเยอะเลย เยอะ เยอะมากๆนะครับ ก็ไหนดูซิ ปึ๊บ เราวัน เรา อันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวดิ นี่ไง เลือดเขาเยอะกว่ามากนะครับ แถมโล่เยอะกว่าด้วยนะฮะ แต่เขาติดอะไร ปึ๊บ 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 เอ๊ะ ดูไม่ทัน <laughs> แล้วมี cri ด้วย มี critical ด้วยนะฮะ แล้วเหมือนรู้สึกว่า stamina เขาจะไม่พอใช้นะ stamina เขาลดเหลือ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ซึ่งเขาใช้ หนึ่งจุดห้า งูใช้เท่าไหร่เนี่ย อือฮึ น่าจะ stamina ไม่พอ โอเค แต่มีดเขาวางตรงนี้แล้วนะ ถือว่า เป็นคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมฮะ คู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ได้ถุงมือมา ปุ๊บ อันนี้วางไว้นี่ก่อน แล้วก็นี่วางไว้นี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้มียาลดราคา ดึงออกมาก่อนครับ แล้วก็จัดของใหม่กันนะ แล้วก็นี่วางเลยแล้วก็เอาไม่ใช่เนี่ยเลยมันต้องให้ช่องใช่ไหมตรงไหนตรงไหนก็เอาอย่างนี้นะตรงนี้วางไว้นี่แล้วก็วางโลกตรงนี้วางนี่อ่าแล้วก็โลกโลกวางได้เอาได้แล้วก็วางนี่เอออืมอืมอืมอะไรตรงนี้อะไรตรงนี้แล้วนี่วางนี่วางนี่แล้วก็วางนี่นะวางนี่แล้วก็เหลือช่องนี้หนึ่งช่องบนอืมเหลือช่องนี้เอาขอรับนะอืมโอเค น่าจะได้ดีที่สุดแล้วนะครับอย่างตรงนี้ ตังค์เหลืออยู่สิบเอ็ดอ้าวยังไม่ได้ดึงอีกเหรอ เออ ผมก็ดึง ดึง เออ มีเหลือเฟือแหม เอาวางไว้นี่ก็ได้ อ่ะ วางไว้ก่อนนะฮะ วางไว้ก่อน แล้วก็เอา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ปุ๊บ เอาเชอรี่วางไว้ตรงนี้อีกครับ แล้วก็กระทะได้ครบแล้ว กระทะได้ครบแล้วนะฮะ แล้วก็นี่วางไว้นี่ โอเค ไปกันต่อเลยครับ เต็งเน่ง stamina ผมมีสิบแล้วนะฮะ ชัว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 เอาโอเค ทั้งฝั่งตรงข้าม stamina หมดแล้วนะฮะ หมดแล้ว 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 เราจะสู้ได้ไหม เขามี phoenix ฮะ เขามี phoenix เขาสามารถเกิดใหม่ได้ เอาเกิดใหม่ไปแล้ว โอ้ อือหือ เพชร กระเด็นมาไกลจัง เรานี่ เรายังไม่ได้มีดเพิ่มเลยนะฮะ ยังไม่ได้มีดเพิ่ม ปุ๊บ แต่เราอยากได้ช่องเพิ่มฮะ อยากได้ช่องเพิ่ม ถ้าวางไว้อย่างนี้แล้วยังไงต่อ อ๋อ ตามจริงวางวางวางไว้ก่อนก็ได้นะ ปึ๊บปึ๊บ อือฮึ อันนี้วางไว้นี่ฮะ แล้ววางไว้นี่ เดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะ ถ้าสมมุติเป็นยาพิษเนี่ย เราสามารถที่จะเทใส่คู่ต่อสู้ได้เลยนะครับ ได้ยาพิษสามหน่วยนะ แล้วก็หนึ่ง และหนึ่ง to yourself after เจ็ดวินาที อืม แต่ไม่รวมฮะ ผมไม่รวมดีกว่านะ ไม่รวมครับ ล็อกไว้ ล็อกไว้ แล้วมียาปลุกเสก <laughs> ยาปลุกเสก แต่ช่องเราไม่พอนะ มีตังค์เก้าบาท รีโลหนึ่งที อันนี้ถ้าใส่ weapon จะป้องกัน ป้องกันพิษได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ น่าสนใจครับ แต่ถ้าสมมติเอาไปใส่อาวุธเนี่ย เขาบอกมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดพิษได้เลยนะ ซึ่งอาวุธเราเนี่ย สามชิ้นนี้ก็มีโอกาสติดพิษอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย ไม่ใช่จะเป็นหมองูตายเพราะงูนะ แบบเป็นนัก เป็น เฮ้ย ใส่ชุดเหมือนกันเลยอะเราอะ ไม่ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนชุดแล้วฮะ เดี๋ยวต้องเก็บเวลเปลี่ยนชุดแล้วนะ รีเฟก เขามีรีเฟกด้วย เฮ้ย น่ากลัวนะเนี่ย เฮ้ย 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 แพ้แน่ แพ้ฮะ เขามี reflect guard จากตัวไหนเนี่ย ขึ้น reflect ขึ้นมาเลยอะ ตัวนี้ปะ หรือตัวนี้ โอ้โห นี่ Regain buff Reduce damage take ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิ ห้าวินาทีนะ Start Battle แล้วเขามีค้อน stun ไง การที่การมีค้อน stun เนี่ยทำให้อาวุธสามชิ้นเนี่ยมีโอกาสโจมตี double ขึ้นมานะฮะ ที่ไม่ไม่เกี่ยวกับการ trigger ด้วยนะ ก็เลยได้เปรียบเรา แล้วทีเนี้ยผมก็ไม่เอาค้อน stun ไง เออ หยิ่งนัก หยิ่งนักก็จะเป็นอย่างนี้เอง โอเค อันนี้มาวางไว้นี่ก่อน แล้วก็ ไอเทมชิ้นนี้วางไว้ไหน สีฟ้าก้อนใหญ่เขาบอกว่าถ้าสมมติ วางไว้เฉยๆก็จะ ทำให้ ป้องกันเหรอ อืม เอาไว้ก่อน วางไว้ก่อนนะ reroll หนึ่งที อันนี้มีดาบ มีก้อนหิน มี reroll อีกหนึ่งที มีช่องยาครับ มีช่องยา ช่องยาวางไว้นี่ก็ได้ฮะ ถามว่ามีไว้ทำไมผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ซื้อกระเทียมมาเพิ่ม ซื้อกระเทียมมาเพิ่มไหม ปึ๊บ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  อืม เอามาก็ได้ฮะ กระเทียมมา แล้วก็ หมดแล้ว ไปกันต่อฮะ กระเทียมเอามาสร้างเกาะเฉยๆนะ แต่ผมไม่มีอะไรมารีเลือดตัวเองเลย <laughs> โอ้โห สาย lucky clover ฮะ reflect ป้องกันพิษด้วย นี่ reflect สี่ห้า โอ้โห สาย cri มันเจอสาย cri เอาไปปลายน่ากลัวมากฮะ สายนี้น่ากลัวนะ แล้วก็มี นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รีบูฟ รีมูฟบัฟนะ อ่า อ่า อันนี้ซื้อมาได้แล้วก็ใส่อาวุธที่ตีเร็วที่สุดนะครับ สามวิ สองวิ อันนี้ สองจุดสอง เพราะฉะนั้นเราใส่กระทะฮะ ใส่กระทะไปเลย ส่วนอันนี้เขาบอกว่า เอามาไว้ข้างนอกก็ได้ ไว้ข้างนอก ส่วนตัวนี้ขายไป เคิร์ดเขาบอกว่าเพิ่ม ไอ้เพิ่ม damage ห้าสิบ damage เอาล็อกไว้ก่อนนะ ล็อกไว้แล้วก็ไม่มีอะไรมั้ง ไม่มีอะไรแล้วก็ไปกันต่อฮะ อืม โห ของเขาแน่นเลย ของผมนี่มันไม่แน่นเท่าไหร่เลย จริงนะ โอ้โห resistance เด้งขึ้นมา กันพิษฮะ นี่ไง เขามีการกันพิษแต่ใช่เหรอ ไหวเหรอเราอ่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โอเค เดี๋ยวลด ลดความเร็วนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่กันพิษหนึ่ง แต่พิษเราสี่สิบเอ็ดแล้ว คุณ เนี่ยเขากันพิษนี่นะ กันพิษอยู่ สู้ได้เหรอ สู้ได้เหรอ ห้าสิบ โดนไปอีกสองวินาที อีกทีเดียว เรียบร้อย พิษเราแรงมากนะฮะ พิษเราแรงมาก ปึ๊บ รวมแล้ว รวมปุ๊บใส่เข้าไปฮะ แล้วก็ตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้แทนกระเทียมฮะ แล้วก็เคิร์ด ตัวนี้ถ้าวางไว้เฉยๆก็ อันนี้จะเพิ่ม damage นะ เพิ่ม damage วางนี่ แล้วก็ อันนี้วางไว้นี่ ปึ๊บปึ๊บ อืม เอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้ดึงออกมา อันนี้ไว้นี่ฮะ มีโอกาสทำให้ติดพิษด้วย แล้วก็อันนี้วางไว้ช่องเปล่าๆ น้ำยาเกราะ ไม่เอานะ ผมไม่เอาเลย แล้วก็มีช่องว่าง อืม ช่องว่างครับ ถ้ามีช่องว่างผมต้องจัดใหม่นะ จัดใหม่ฮะ ปึ๊บ น้ำยาล้าง debuff ฮะ เอาซื้อมาไว้สักหน่อยครับ แล้วก็ไปกันต่อเลยฮะ เอาแทนที่จะมาวางข้างบน potion belt แท้ๆ โอ้โห ทำไม lucky clover มันเยอะจัง โอ้โห คลีทีสี่สิบแปดสิบ ตอนสองทีเป็นร้อยอ่ะ จะไหวเลย ไม่ไหวหรอก <laughs> ไปเลยฮะ เราไม่สนใจแล้ว <laughs> โคตรโหด โหดมากนะ เมื่อกี้ เออ มีดปุ๊บ ขอมีดเพิ่มฮะ แล้วก็ อันนี้นี่กระทะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะกระทะ ชึบ อันนี้มี lifesteal เพิ่มครับ อันนี้ไว้ไว้ตรงนี้ ส่วนตัวนี้มีเพิ่ม lifesteal นะ เพิ่ม lifesteal อืม อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ เพิ่ม lifesteal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาส life lifesteal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ก็ จะเพิ่ม lifesteal เข้าไปอีก แล้วก็ตัวนี้ เอาวางไว้ตรงนี้เลยฮะ วางไว้ตรงนี้ เราจะเพิ่มความเร็วของมันกัน ปั๊บ นี่เนี่ย แล้วตัวนี้ล่ะ ถ้าผมวางไว้ตรง นี้ อ่ะ ไม้มันรวมกันเฉยๆนะครับ แล้วก็ไปกันต่อฮะ ถึงดึง โอ้โห โอ้โห พรึบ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  ลูกมังกรฮะ ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวเจอเปอร์ไพโรเลนเซอร์ เรียบร้อยฮะ แพ้รัวๆ แพ้รัวๆเลย ชนะมาแค่สอง แพ้ไปสอง ส่วนใหญ่จะแพ้แบบว่าสายแบบ meta จ๋านะ สาย meta จ๋า อย่างเช่นสายนี้เหมือนกัน นี่สายรังมังกรนะฮะ Dragon Nest นะ เขาบอกว่า เอ่อ ต้องมี Dragon Attack ครับ จะ heal สี่นะ แล้วก็ ไข่มังกรสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ภายในรอบรอบเดียว เพราะปกติเนี่ยต้องใช้สอง turn นะครับ สอง turn ในการฟักไข่มังกรนะ แล้วดูมังกรเขาดิ random จะสร้าง debuff debuff ให้ random สี่ แล้วก็ remove remove random buff from ศัตรู remove buff ผมด้วย แล้วก็สร้าง debuff ด้วยนะฮะ start battle เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นสาย สายพิษ มังกรพิษ เขาบอกว่า start เนี่ย ก็จะเพิ่ม Lucky Clover ให้สามนะ Lucky Clover ของเขาจะเพิ่มความแม่นยำนะฮะ แล้วก็ ถ้าตีเนี่ยจะมีโอกาสที่จะสร้างพิษสามหน่วยเลยนะ สามมีกี่ตัวเนี่ย ห้า ห้า สามสิบห้า เออ อย่างเยอะ เยอะมากนะครับ ดีนะที่เรายังมีแบบว่ากูเบิร์กที่ใช้ถอนพิษอยู่นะฮะ แต่มัน มันก็ไม่ไหวจริงๆนะ เขาบอกเขาเคลียร์สอง เคลียร์สองไอยาพิษออกไปนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมังกรน้ำแข็งนะ เขาบอกว่าใช้ ใช้สองหยดน้ำสร้างโล่ห้านะฮะ แล้วก็ random buff ด้วย ตัวนี้เช่นกัน แล้วก็มังกรดำ <laughs> มังกรดำเขาบอกว่าอะไรนะ ทุกๆยี่สิบหก จะเพิ่มสาม damage ให้กับ อะไรนะ Trigger Attack and Extra Attack ไอ ปีก ปีกแข่งไฟเนี่ย ชื่ออะไรนะ Heat เออ เพิ่ม Heat นะให้นะฮะ ทุกๆยี่สิบห้า เอ้ย ยี่สิบหก อือฮึ นั่นคือเขาต้องเล่น Heat มากๆ แต่ไม่รู้ว่ามันถึงหรือเปล่านะ เคยถึงหรือเปล่า ต้องดูว่า Heat เขาเคยถึงไหม เหมือนจะไม่เคยถึงนะฮะ นั่นคือเขาซื้อมายังใช้ได้ไม่คุ้มเท่าไหร่ อืม ใช่ ฮีทเขาไม่เคยถึง ยี่สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นมังกรตัวนี้ก็ไม่ ไม่ได้ใช้งานแต่ แต่มังกรเขาก็เยอะจริงๆอ่ะ เขาเล่นแบบเน้น เน้นสู้มังกรอย่างเดียวเลยเนี่ย ดูสิเนี่ย แล้วแบบสายจับฉ่ายผมอะ ถ้าสมมุติเปลี่ยนกระทะเป็นค้อนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหม ผมอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมมองข้ามชุดเกราะกับโล่ไปนะ ก็มีตัวนี้แหละที่ช่วย ช่วยชีวิต เซฟชีวิตได้เยอะอยู่นะฮะ แต่ก็ยังไม่พอเพียงนะ โอเค ไปไหน ปึ๊บ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ